ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Channel Mommyteenews นะคะวันนี้มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำนะคะ คลิปนี้นะคะ คุณอนุชานะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านได้คาดการณ์นะคะว่าคนละครึ่งและเราชนะต้องมาอีกแน่ๆนะคะ เพราะกระแสตอบรับดี เชื่อว่ารัฐจะต่ออายุโครงการนะคะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ ในวันที่ 20 มีนาคม 64 นะคะ นายอนุชา นาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวภายหลังลงพื้นที่ติดตามโครงการคนละครึ่งและเราชนะที่ตลาดประตูเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ว่าจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าโดยรวมก็ต่างชื่นชมโครงการนี้ มีเสียงตอบรับว่าทำให้การค้าขายดีขึ้น ประชาชนมาจับจ่ายซื้อของเงินหมุนเวียนในระบบ ส่งผลให้รายได้เพิ่มจากเดิมมาก โดยพ่อค้าแม่ค้านะคะได้เสนอให้เพิ่มระยะเวลาการใช้วงเงินในโครงการให้ไวขึ้น เพราะมีประชาชนมาใช้จ่ายตั้งแต่เช้าทำให้เสียโอกาสไม่สามารถใช้วงเงินได้ เพราะต้องรอเวลา 6 นาฬิกา ซึ่งตนจะนำข้อคิดเห็นนี้ไปเสนออีกครั้ง ปัญหาที่พบยังมีปัญหาเรื่องของระบบแอปพลิเคชันที่ขัดข้องบ่อยๆ อันนี้ก็จะต้องนำไปแก้ไขต่อไปนะคะ ส่วนการต่ออายุโครงการนั้นนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ท่านก็มีนโยบายให้สานต่อโครงการที่ประสบความสำเร็จและเกิดประโยชน์ต่อประชาชน ซึ่งเชื่อว่ารัฐบาลจะสานต่อโครงการต่อไปอย่างแน่นอน นี่คุณอนุชากล่าวนะคะ แต่ส่วนว่าจะสานต่อโครงการคนละครึ่งและเราชนะพร้อมกันเลยไหมหรือจะโครงการใดโครงการหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันนะคะ โดยล่าสุดนะคะ ผลดำเนินงานโครงการเราชนะจนถึงวันที่ 18 มีนานะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ท่านก็ได้สรุปนะคะคนที่ได้สิทธิ์จำนวน 32 ล้านคนแยกเป็นดังนี้ 1 นะคะ กลุ่มประชาชนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็มีการใช้จ่ายไปแล้วกว่าจำนวน 51,000 ล้านบาทนะคะ2นะคะ กลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ตอนนี้ก็คือใช้ไปแล้วกว่า 70,000 ล้านบาท 3 ค่ะ ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วกว่า 2,900 ล้านบาท โดยเขาได้สรุปมูลค่าสูงสุด 5 อันดับแรกนะคะ ที่ได้รับการใช้จ่ายจากเราชนะนะคะ ก็คือ 1 ร้านค้าทั่วไปและอื่นๆที่เข้าร่วมโครงการนะคะ กว่า 17,000 ล้านบาท ร้านธงฟ้าราคาประหยัดที่มีแอปถุงเงินนะคะ 46,000 ล้านบาท ร้านอาหารและเครื่องดื่ม 22,000 ล้านบาท ร้านค้าโอท็อป 5,000 ล้านบาท ร้านค้าบริการ 2,000 ล้านบาทนะคะ นี่ก็คือข่าวนะคะที่มาสรุปในวันนี้นะคะ คุณอนุชาเนี่ยท่านบอกว่าจริงๆรัฐบาลบอกว่าโครงการไหนที่กระแสตอบรับดีทำให้เศรษฐกิจดี ก็จะดำเนินการต่อโครงการเพิ่มนะคะ แต่ว่ามันจะมาทั้ง2โครงการคนละครึ่งนี้เราชนะไหมหรือจะได้อันใดอันนึงนะคะ เราก็ต้องมาติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้า Mommyteenews นะคะทราบข่าวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านฟังอีกนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ